สวัสดีค่ะ วันนี้ทำซุปมะเขือเทศใส่เนื้อปูกันค่ะ มะเขือเทศที่ใช้วันนี้ใช้เป็นมะเขือเทศเนื้อสีแดงนะคะ เริ่มด้วยการบั้งมะเขือเทศให้เป็นรูปกากบาท มีดก็ไม่ค่อยคมเท่าไหร่ ที่เราบั้งเพื่อว่าเราจะทำให้เราลอกเปลือกมะเขือเทศได้ง่ายขึ้นนะคะ ระหว่างนี้เราก็ไปต้มน้ำให้เดือดรอเลยค่ะ ใส่มะเขือเทศวางในชามใหญ่ๆเลยนะคะ พอน้ำเดือดแล้วก็เทลงไปในชามมะเขือเทศเลยค่ะ วางชามมะเขือเทศทิ้งไว้สักครู่ค่ะ วันนี้ใช้ไข่ไก่2ฟอง เนื้อปูก้อนตามชอบเลยค่ะ ซอสเห็ดหอม ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว เหล้าจีน แป้งข้าวโพด เริ่มด้วยการซอยต้นหอมพักทิ้งไว้ก่อนนะคะ ตีไข่ไก่ให้แตกค่ะ แป้งข้าวโพดละลายน้ำทิ้งไว้ค่ะ แล้วเราก็ไปเทน้ำออกจากมะเขือเทศค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใช้มือแกะเปลือกมะเขือเทศออกแบบนี้เลยค่ะ จะมีคนทักว่าเล็บยาวหรือเปล่านะ แต่ขอสวยสักวันนะคะ ลอกเปลือกมะเขือเทศให้เสร็จนะคะ หลังจากนั้นเราจะนำไปหั่นเป็นชิ้นค่ะ หั่นเป็นชิ้นๆเสร็จวันนี้มีเครื่องช่วยค่ะ เราจะใช้เครื่องสับ ช่วยในการสับมะเขือเทศให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ปิดฝาแล้วก็ดึงเลยค่ะ ดึงเลยค่ะ ได้ออกแรงกล้ามเนื้อแขนดีเหมือนกันนะคะเนี่ยเครื่องนี้ เสร็จแล้วเปิดออกดูค่ะ นำใบมีดออก เนื้อมะเขือเทศที่ได้ก็จะประมาณนี้ค่ะ ซุปมะเขือเทศที่ทำวันนี้ดูจากคลิปของต่างประเทศนะคะ เราก็มาดัดแปลงเอา เริ่มด้วยการตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันรำข้าวค่ะ แล้วก็นำเนื้อมะเขือเทศลงไปผัดค่ะ ผัดให้เนื้อมะเขือเทศเปื่อยยุ่ยออกมาค่ะ เนี่ยค่ะ เนื้อมะเขือเทศก็จะเริ่มข้นขึ้นมาแล้วค่ะ พอเนื้อมะเขือเทศได้ที่เติมน้ำสะอาดลงไปสักถ้วยค่ะ ปริมาณน้ำที่ใส่กะเอาค่ะว่าเราอยากได้ซุปถ้วยใหญ่หรือถ้วยเล็กค่ะ ต้มทิ้งไว้จนเดือดใส่เนื้อปูลงไปเลยค่ะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ ซอสเห็ดหอม ซอสปรุงรส เหล้าจีนค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ พอเดือดก็นำแป้งข้าวโพดที่เราละลายน้ำไว้นะคะ มาใส่ ระหว่างที่ใส่เราก็คนไปด้วยค่ะ เราจะได้รู้ว่าเราชอบหนืดประมาณไหน มะเขือเทศหวานอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องเติมน้ำตาล วันนี้ที่ใส่รสชาติพอดีเลยค่ะ ถ้าใครชอบอะไรก็เติมเพิ่มไปได้เลยค่ะ หรือจะไปใส่ตอนทานก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ใส่ไข่ที่เราตีไว้นะคะ ค่อยๆใส่เทลงไปแล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ จะทำให้ไข่เป็นเส้นสวยค่ะ โรยต้นหอมลงไปค่ะ แล้วก็ปิดแก๊สเลยค่ะ ตอนเสิร์ฟโรยต้นหอมอีกนิด พริกไทยหน่อย แค่นี้ก็พร้อมทานแล้วค่ะ